อ่ะอันนี้คือสาหร่ายที่เราไปซื้อมานะเมื่อวันเสาร์ ห้าสิบบาท นะ ห้าสิบบาทเนี่ยถุงหนึ่ง พอมันลงน้ำก็บานขึ้นนะ แล้วก็อันนี้คือสภาพที่เอาขึ้นมาจากบ่อเรามีอยู่ ห้ากระถาง ก็ใส่ไปเต็มแล้วนะนี่เห็นไหม สภาพนี่มันกินจริงๆนะเนี่ยด้วนเลย เห็นปะ ตรงนี้มันก็กัดกินอันนี้ไม่เหลือเลยหมดเกลี้ยงเลย อันนี้ด้วนไปเลย นะ อันนี้ก็ด้วนเลยห้ากระถางหมดเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวเราจะจะเอาที่เราซื้อมาเนี่ยหลังจากแช่มันหนึ่งวันแล้วมันสดชื่นแล้วเราก็ จะเอามัดลง อันนี้ห้าอันนี้กระถางอันเล็กๆห้าอันนี้แล้วก็จะพักไว้สองวันในน้ำเปล่า แล้วค่อยเอาลงไปให้กุ้ง โอเคมาทำกันเลย นี่แรกเริ่มเดิมทีอ่ะเราซื้อซื้อเป็นกระถางนี้มานะตก กระถางหนึ่งเนี่ย ทุกร้านเลยขายยี่สิบบาท มีอยู่กับร้านหนึ่งขายสิบบาทเราก็เลยซื้อมาห้ากระถาง แล้วมันก็หมดภายในสามวัน เราก็เลยคิดว่าถ้าเราขืนซื้อแบบนั้นทุกอาทิตย์ จนแน่เลย ก็เลย หาลู่ทางไปซื้อแบบนี้มานะเราก็ วิธีการเราก็เตรียมกระถางไว้แล้วก็มานั่งจับ จับช่อของสาหร่าย นะ จับเป็นเส้นๆนี้มา ดูที่มันเป็นเส้นๆนะเราก็เอามาคล้องที่ กระถาง ใส่ให้มันเยอะๆไปเลยนะครับพวง ซื้อก็ถูกดีนะที่จตุจักรนั่นแหละ แค่ ห้าสิบบาทก็ได้ตั้งเยอะแยะแล้ว อย่างนี้ ใหญ่แล้วใช่ไหม เราก็เอาไม้แหลมเนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ยัดมันลงไป แค่นี้เองเราก็จะได้เป็นช่อแล้ว เดี๋ยวจะเป็นลอยน้ำ สักสองวันก่อน อันนี้ผสมเกลือแร่ตัวใหม่เป็นสีส้ม แล้วก็เรามีสีขาวเหลือสีเทาเหลืออยู่หน่อยนึงเราก็ผสมไปก็เลยเป็นน้ำส้มๆเทาๆอย่างนี้ เมื่อเช้านะครับ เราก็ทำการดูด เศษ เศษอาหารนะครับ ออกจาก บ่อกุ้ง ปริมาณหนึ่งแล้วก็เติมน้ำ แล้วก็ใส่พวกแร่ธาตุเข้าไปนะครับ หลังจากหนึ่งชั่วโมงเราก็ พอหลังจากใส่แร่ธาตุเสร็จเราก็ปิด ปิดไอ้ระบบน้ำวนนั่นนะครับ ระบบที่บำบัดน้ำ เพื่อให้แร่ธาตุมันวนอยู่ในน้ำแทน โดยการเปิด เป็นตัว เป่าลมออกไป นะครับ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงเราก็มาเปิดระบบน้ำวนต่อบำบัดน้ำต่อนะครับ เราก็มาสังเกตนะ ไอ้กุ้งตัวนี้เนี่ยใครจำได้บ้างนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้ตัวที่เมื่อวานเนี่ยมันลอกคราบ ปรากฏว่าขามันงอกมาแล้วนะ วันนี้ขาหายไปอีกแล้ว นะ ใช่ ผมว่าใช่ไอ้ตัวนั้นนะ เพราะมันขาวๆแบบนี้ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าคือ ขามันก็โดนกัดไปอีกแล้วครับ หนวดก็กุดอีกแล้วครับ อ่า มันก็คงจะหนีไม่พ้นอาการ หนวด หนวดกุด ขากุดไปนะ เรื่อยๆแล้วกัน นะ อ่า นี่ เรามีเลยมีชั้น ของตะข่ายกับสแลนใต้น้ำกุ้งก็ชอบมาอยู่นะครับ วันนี้ก็เท่ากับว่าเพิ่มน้ำนะครับให้แร่ธาตุ ก็วันที่แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ติดตามชมกัน นะ แล้วเดี๋ยวเจออีกทีก็ ช่วงช่วงเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นนะครับ โอเค วันนี้ก็ ปิดแล้วก็ให้มันอยู่กันแบบ สงบสงบไปแล้ว นะ น้ำก็ยังไม่ใสเท่าที่ยังขุ่นๆอยู่นะครับ ต้องเข้าใจนะเนื่องจากเรา เราโรยแร่ธาตุนะ น้ำมันก็เลยจะขุ่นๆหน่อย เดี๋ยวสาหร่ายที่เราไปซื้อมาเมื่อวันเสาร์ก็ เราแยกนะครับ ใส่ต้นไปแล้ว แยกแช่ในน้ำเปล่า เดี๋ยวก็รออีกสัก สองวัน เอาวันนี้วันอังคารก็วันพฤหัส เราค่อยเอาลงมาให้กุ้งอีกทีนึง ก็เตรียมไว้แล้วห้ากระถางเล็กๆนะ